ก่อนหน้านี้ค่ะ เวลาท่านนายกรัฐมนตรีท่านไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ต่างๆ ก็จะสวมใส่เสื้อผ้าไทย ซึ่งกระแสดังกล่าวนี้นะคะ ก็ทำให้ยอดของการขายผ้าท้องถิ่น มียอดขายที่สูงขึ้นค่ะ โดยทางด้านของผู้ประกอบการในเมืองหาดใหญ่เปิดเผยว่าเรื่องดังกล่าวช่วยให้กลุ่มผู้ผลิตผ้าพื้นถิ่นนั้นมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ หลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สวมใส่เสื้อผ้าไทยพื้นถิ่นของจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ในโอกาสลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสร่วมกิจกรรมเที่ยวใต้สุดใจค่ะ ก็ทำให้ยอดขายและยอดสั่งจองผ้าของกลุ่มที่ผลิตผ้าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นพุ่งขึ้นเป็นจำนวนมาก โดยเป็นการปลุกกระแสรณรงค์ให้คนไทยหันมาสวมใส่ผ้าไทยพื้นถิ่น และใช้ผลิตภัณฑ์ชุมชนมากขึ้นส่งผลให้ร้านจำหน่ายผ้าไทยในพื้นที่อื่นๆ ก็มียอดขายเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน เป็นผลพวงมาจากกระแสดังกล่าวนะคะ โดยทางด้านของคุณธารัตน์หมันงะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายผ้าไทยย่านเศรษฐกิจที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ก็บอกว่าช่วงนี้การซื้อขายเสื้อผ้าชุดไทยและผ้าไทยพื้นถิ่นมีความคึกคักค่ะ มียอดสั่งจองจากส่วนราชการเอกชนและประชาชนทั่วไปเข้ามาอย่างต่อเนื่องส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นผลมาจากกระแสรณรงค์ให้คนไทยสวมใส่ผ้าไทยในช่วงนี้ โดยที่ร้านนะคะจะมีการจำหน่ายทั้งผ้าปาเต๊ะ ผ้าทอ ผ้าไหม และผ้าฝ้าย หลากหลายสีเลยค่ะ แต่ที่เน้นหลักๆ แล้วก็มีลูกค้าสั่งซื้อมากเป็นพิเศษ คือผ้าทอเกาะยอลายราชวัตรซึ่งเป็นผ้าพื้นถิ่นประจำจังหวัดสงขลา และมีลูกค้านำตัวอย่างผ้าลายชบาปัตตานี ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้สวมใส่ร่วมกิจกรรมเที่ยวใต้สุดใจจังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งลายผ้าดังกล่าวนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์และผลงานของกลุ่มผ้าปาเต๊ะในจังหวัดปัตตานี ทราบว่าตอนนี้ยอดขายผ้าพื้นถิ่นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นพุ่งสูงขึ้นค่ะ ตนเองก็รู้สึกดีใจเพราะว่ากระแสสวมใส่ผ้าไทยที่เกิดขึ้น ส่งผลให้กลุ่มผลิตแล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการผ้าพื้นถิ่นในพื้นที่ เติบโตและมีรายได้เพิ่มขึ้น ทำให้ผ้าพื้นถิ่นชายแดนใต้เป็นที่รู้จักขยายไปทั่วโลกค่ะ